ล่มล่ม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องขาเจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือความสวยขึ้นนะคะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ สวัสดีครับยังก่อน
หายัง
หาอย่างให้ง่วงก่อน
ตอแหลแล้วหนูนะ ไปปล่อยงัวบานนิลุยสิพาต้อมหน่อยไปปล่อยงัวพี่น้อง
โอ้ยเห็นเท่าเมื่อยกันนะลุยจะปอดแจ้งอะไร
ผุนพ่อยหอมเอามาละผุน ที่เหลือก็สิปล่อยออกนะฮะหลังจากที่ได้ลูกยินดีด้วยได้ลูกชายนะคะต้อมน้อยเสียเงินให้ลุยหนึ่งพันบาทเอามาเลย
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเอาน้ำกินก่อน
อย่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวหลัง
โอ้ยเมื่อยอยู่เงาเลย
แล้วมันจะเลื่อมมันจะตูบ
เออก็สิไปซื้อ
คอยว่าสิได้ง้อผูเพราะว่าเขาเบิ่งนมแล้วก็ว่ามันเกินกำหนดเพิ่นว่าสิได้ง้อแม่เล่นกันพันหนึ่งพี่น้องนี่ลุยได้เงิน
เอาไปปลอบใจเจ้าของซื้อ
บ่มักเล่นการพนันเด้ เปิดหาหีมาสั่นเอาออกมาแล้วเปิดหาจิมีมันเปิดมาสั่นพี่น้องบ่มีให้ สมน้ำหน้าเพิ่นแน่
ๆคือแม่มันตัวบ่มี
ยังก็
กินอยู่น้ำโคก
ไม่ไม่ชอบ
ฮะ
ไม่ชอบ
สิเอาอันซ้อใหม่ ซ้อใหม่ไปอันเฮ็ดลาวอันนี้เพิ่นแล้วอยู่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันอ่าที่เหลือนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าสายฟ้าล่ะค่ะไปเบิ่งที่เหลือพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิปล่อยออกไปหากินหญ้าได้บัด แล้วก็จะพาไปดูน้องสายฟ้านะคะ ที่เหลือก็ปล่อยออกพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่
ปล่อยออกไปหากินหญ้านะคะ หญ้าเขียวขจี
ปล่อยตัวตลอดพยายามไปให้ละ
ปล่อยตัวอื่นโลดมันไปเองมันดอกเปิดไว้โลดคอกมันนั่น งะไว้โลด ปล่อย
ช่วงสองตัวละพากัน
จงไว้แต่อีส้นมูนั่นล่ะ ที่เหลือก็อยู่คอกไปนะคะก็เห็นมันอยู่เป็นหมู่มัน ค่ะพี่น้อง เหลือก็ปล่อยไปแล้วนะคะ
ก่อนก่อน
ไปแล้วพี่น้อง ปล่อยไปแล้วซุ่มหนึ่ง ไปหากินหญ้าธรรมชาตินะคะแบบ เหลือสองตัวนี้เพราะว่า
เรื่องว่าให้ออกจับดึงออกจับเข้าเข้าเข้า
ห้นเราอยากออกไปบ้านพี่น้อง ตอนนี้ต้องเฝ้าลูกนะคะ ช่วงนึงกับไปไปไปแล้ว เข่าเฮ็ดเฟี้ยง เข่าเฮ็ดเฟี้ยงเด้อมีหัวบ่นั่น
น้ำจับอยู่
ไปกินหญ้าธรรมชาติพี่น้อง บ่ต้องปิดดอกไปเหี้ยหอมหญ้ามันมามันจังเข่าได้
หัวพวกเขากลับข้าเดียวจะมากับงูมาเขาอยู่แล้ว
เจ้าคือดูสิรู้เปิดให้มันเข่าให้มันฮ้อนมาให้มันเข่าโลด
มันสิกลับมาได้ไรหนีห่วย
เปิดไว้โลด
ใช่ ไปกินน้ำกินได้มัน
เออเทือนมากินน้ำ
เอาเลยเอาทำยัง แต่แต่ลงมันหมดนะพี่จะตายรถ
ย่างก้อยๆมาข้าวเดียวเดียว
เดี๋ยวออกจากเขารถไปเลยเดี๋ยวเขาเขาออกออกเลยใช่ไหม โอ้ยไม่
ว่าอาหารมันเป็นขันที่สองตัวนี้
สู้ว่าสอสอให้มันเดี๋ยวเราสู้มันเนาะ มันบอก
ถ้าค่ายเราไปเลยที่
สอมันเดี๋ยวเฮ็ดมันเดี๋ยวแล้วเอามาได้แล้ว
พี่น้อง นมไข่จ๊ะไข่จางอีกล่ะ นมมึงหลายคัก สายฟ้า
เห็นบ่แม่บอกว่ามันหันหน้ามาปุ๊บเลย
หันหน้ามาแม่ก็ไปย่านมันดอกมันโตน้อยกว่าแม่ แม่เอามือดีดปิ้วก็ตาย
มันดีละที่เพิ่นแม่ตายก่อน
ฮะ
มันดีละที่เพิ่นแม่ตายก่อน
ลุกแล้ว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 
ไม่ไงคะไม่ไงขา ยืมบ่ได้ ขามันบ่
ล่มล่ม
ขาหนาเพราะว่าเพราะว่าเขาดึงขาออกที่แรก มีผลกระทบเยอะ
<laughs> ละว่าบ่
ห้องแล้วอ่ะ
โอ้สิเป็นหยังมันยืนได้อยู่ แต่มันยืนเองมันยังยืนอยู่เดี๋ยวมันค่าเพียงแค่ยังมาหั่นแข็งแรงเนาะกำลังหัดอยากยืน ยืนลูกยืนมายืนบ่ได้ออกไปแลนดงดงดูเดินน้ำมูง่ายเด้ เอายืนบ่ได้ไปหาเอ้ยกี้เด้ จักหน่อยออกมาเล่นรอนี่น้ำเอ้ยกี้บาน
นี่เดี๋ยวมาหาเปิดทางกินน้ำเหมือน
อืม มึนใหญ่เด้อนี่สายฟ้านี่ จักหน่อยมาหาแลนเล่นน้ำเอ้ยกี้เห็นบ่เอ้ยกี้มาถ่ายเล่น จักหน่อยมันออกมาเล่นน้ำหลายอยู่รอนี่เด้อบัด ฮะ <laughs> อันนี้ผู้มาเฝ้าเด้อพี่น้องนี่ หมอนที่นอน เฝ้าเมื่อคืนนี่เฝ้าเอาน้องมันเฝ้าเอาน้องฮอดตีไหนก่อนต้อมน้อย
แจ้งโคโล
ฮะ
แจ้งโคโล
นี่ลุยเฝ้าฮอดตีสองนี่ลุยบ่ไหวนี่ลุยกลับขึ้นไปเลยค่ะ
สองโมงเช้ายังออก
ต้อมน้อยอยู่ต่อสองโมงเช้าบ่มันออก น้องใหญ่บ่
ใหญ่เติบอยู่ก็ บ่ใหญ่สมโตมันแต่ว่าก็บ่น้อยนะครับธรรมดาอยู่
หมายถึงว่าบ่ได้ใหญ่โอ้โหขนาดนั้น
อืม
ประมาณเครื่องคู่
ประมาณสามกิโล
เอ้ยใครมาอีกแล้วล่ะนมมันละหลายครับ
เดี๋ยวเช้ามันกินอีกอยู่ จักบ่ายสองกันตัดคลิปตัดคลิปลงแล้วกัน
ตัวนันกะลี่ถ้ากินนั่นสิล่ะพี่น้องนี่ขั้นนมจังสี่นี่ว่าลูกใหญ่ข้าวเดียวเดี๋ยวจะบอกให้นี่ นี่พี่น้อง ขั้นนมแบบนี้บ่ลูกใหญ่ข้าวเดียว คุณภาพน้ำนมมาเต็มนะคะ
วันง่วงนมดีตัวเลย
บ้านง่วนมอีหลี
อิ่ม กินแป๊บเดียวอิ่ม นมมันไหลเยอะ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 
คุณ ขนมนมแบบนี้ลูกแข็งแรงข้าวเดียวแลนตึงๆแหงยิ่งเป็นลูกตัวผู้อ่า มันแหงดูกใหญ่อยู่แล้วแหงแข็งแรงเร็วอยู่แล้วตัวผู้น่ะจะแข็งแรงเร็วกว่าตัวเมีย
เดี๋ยวทางตัวนั้น
ยิ่งเป็นตัวผู้นี่แหงแข็งแรงเร็วอยู่แล้วพี่น้อง นะคะอันนี้เป็นหมอ
ตัดคลิป ตัดคลิปกัน
ดูแลต่อไปเพราะว่า นี่รุ่ยกับสิไปทำงานนะคะ ต้อมน้อยก็เป็นฝ่ายที่ดูแลนะคะอีกหกตัวฮัม
คลิปซ้ำ
ฮะ
คลิปคลิป
มาตานท้องมาตาออกบ่ มาตายาหมันบ่
เออว่าแต่ออกมาเลย ซ้ำเป็นยัง นักกูนี่เฮ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวอีแม่กินน้ำพ่อ
แฮงมีเขายาวกูนี่ตะกี้คอกมูลเป็นคอกเป็นหลังเลยเตะไม้มูลเป็นหลังเลยตะกี้เขายาวพร้อมตะกี้อันนี้มันมีเขาบ่ย่าน
เดี๋ยวอีแม่
บ่ดื้อได้ซ้ำนี่บ่เตะซ้ำอันไหนตอนนั้นแฮงเตะกูนี่อีก
เนี่ยกินน้ำพ่อ
พี่น้องเรื่องง่วนี่ก็บ่ได้ง่ายได้พี่น้องมันมาสมแล้วออกลูกสิกินนมได้โลดเด้ยิ่งวัวพันธุ์ใหญ่ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเฮายิ่งซอยเหลือมันแต่ว่าถ้าเป็นงัวบ้านปล่อยไล่ถุงธรรมดานั่นแบบนั้นแข็งแรงเร็วออกเองย่างมาเองเลยแต่ว่าอันนี้นะยากนะคะ
อืม
ต้องมีประสบการณ์พอสมควรแต่ว่าพวกนี้นะมีประสบการณ์แต่ก่อนกันนี่ลุยกับต้อมนี่แล้วข้ามหมอกำ
ปล่อย
พ่อ
จับผู้นึงจับผู้นึงเอากินอยู่หัน
เขาบอกว่า
เดี๋ยวนี้นี่ลุยบ่แข็งแรงอะเฮ็ดบ่ได้
ตะกี้งัวหลายๆแต่สมัยพ่อพุ่นเพิ่นเอาปล่อยไว้งัวเสียก็บ่จักมื้อหลังมันย่างมากับลูกมันก้อยๆๆมาก็มาเองมัน
พ่อบอกว่า
สมัยสมัยมันโตใหญ่มันก็จะยากแน่จักหน่อย
มันหลายหลาย มันยากตะกี้งัวมันงัวลาดงัวน้อยเนาะ ออกธรรมชาติ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้ลุยกะสิไปทำงานนะคะเพราะว่านัดซ้อมเที่ยงแล้วกะอาจจะเอาออมน้องงัวไปฝากแพ้วผ้ากับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ไปขอ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ลุ้นแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
เอ่อให้ของเวียนนี่ถ้าข่อย